กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่น้องวิน้องวิวอีกแล้วเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่น้องวิวมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดขนมครกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่า มื้อนี้ก็จะออกไปเก็บผักเนาะพี่น้องออกไปเก็บผักมาซอยเฮ็ด ใส่ขนมครกให้มันหอมเนาะ กลับไปเบิ่งไปส้มน้ำแม่น้องวิเลยเนาะ ว่าชาสิไปเบิ่งทั้งสุดเอาแม่น้องวิสิเพนให้เบิ่งเด้อเนาะ เนี่ย อ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือส่วนของแม่ย่าแม่น้องวิเนาะ ก็จะมี กกหมกพริกกระโลกลกผักหญ้าขาหุ่น ปลูกกินเองเนาะ มีงานผัก สิมาเก็บผักบัว อืม ผักบัวก็กำลังปลูก ปลูกได้บ่โดนก็ นี่แหละพอได้กิน ปลูกบ่เฮิงก็พอได้กินพอได้สอย มันงามไวมันดินถ้าปลูกอยู่ แคมบ้านเนาะพี่น้องเนาะถ้าปลูกอยู่ แคมเฮือนแคมบ้านนี่ผักอันเลยงามไว แม่น้องวิก็เฮ็ดขนมครกขาย ผักหญ้าก็ปลูก พอได้กิน บ่ต้องซื้อคนอื่นเนาะ ปลูกผักปลูกกินธรรมชาติ บ่ได้ใส่ ปุ๋ยเนาะเราสิใส่แต่ไอ้ฝุ่น ใส่ขี้ฝุ่นคอก ใส่ขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย บ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวไหนก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำแม่น้องวิเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเฮ็ดขนมครกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเด้อ แล้ว สบายดีเด้อ
อ่า ยังบาดนี่
ฮะ สบายดีป้าลุง
ตอนนี้เจ้าก็ถามป้าเลยไหมลูกเจ้าก็
เออ ป้าเฮ็ดหยังติ
เจ้าก็ถามป้าเฮ็ดหยัง
ป้าเฮ็ดหยัง
จับกล้องให้ป้ามื้อนี้ป้าขายขนมเจ้าก็เว้า
ป้า ป้าขายขนม
ป้าขาย
ไปเลยลูก
เด้อ
ขนมเด้
ป้านั่นเป็นทั้งมือใหม่ทั้ง
อมื้อนี้
อ่า
ทั้งหยังกับมือใหม่หมดเลย
มีหยังกับมือใหม่เบิดเนาะ
มือใหม่มื้อนี้เลย
อ่า
ทอดขนมครกบ่นี่นะ
เออ
เบิ่ง
สบายดีเด้
พอ
ขนมครกงาม
พอตู้ร้อยคือไป
อ
งาม
แล้วกินนี่
อุดหนุนซอยเด้อ
เออก็เว้าเลยลูกเอ้ย
อุดหนุนช่วยเด้อ
นี่ก็
อ่า
ลงใช้ทางนี้เนาะหาก็ได้
นี่ เขาสองล้านสิบเลยเนาะ
หกก้อน
ทันเนาะ
ให้น้องนิวช่วยแล้วมื้อนี้ แม่น้องนิว
คิวตัวเจ้าจะพันคิว
คุณมาอุดหนุนได้เนี่ย
คนมาซอยอุดหนุนน่ะ
เป็นมานั่งขาวเลยนี่ดิ
มานั่งผาเลย
ทอดบ่ทันแหละนี่
ทอดบ่ทันลูกหลานอยาก
มื้อนี้
ร้านยากก่อนอะไรนี่นะ
แม่มาเฮ็ดกับแม่น้องนิวแล้วมื้อนี้
แม่บ่เจ็บ
แม่น้อง
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่ มือใหม่ทั้ง
สบายดีเด้อพี่น้องเลย
มือใหม่ทั้งเฮ็ดขนมมือใหม่ทั้งเฮ็ด YouTube
อืมใหม่เบิด
ใหม่เบิด
ไหนแล้วตาเขียวมาอีกแค่ทางนั้นทอดบ่ทันแล้วเดือดไฟตลอด บางที
ก็สิว่าติจังหน่อยก็เปลี่ยนใจบ่
ขายขนมครกมื้อนี้เปิดร้านใหม่มื้อบุญ
มันตาน้อยเนาะ
เออมันตาเนาะ
มันตาใหญ่
ตาใหญ่
ยังอีกสองอันเลยของเราน่ะ
อีกสองอันบ่
อ่าข้าวแล้วคิวแล้วตัวนั่งถ่าก้อนคิวเลยตัว
เนาะข้าวไปยัง นั่งดีน้ำกันก่อน
พุ่นก็ดึงโต๊ะดึงตั้งกินกินตามมุ้งเขาก็ดึงหน้าดึงดังอยู่
งามงามขนมครกอะ งามแซ่บ
โอ้ไปใช่ไหม
ไปใช้เราคิวเนาะก็อยู่นี่แหละถ้าซื้อขนมนี่แหละเว้ย
ไป
ไปใช้ ขันไปนะเจ้าไม่เฮาเด้อไม่จอยเด้อขันจะไปเด้อเจ้าอย่าให้ไปได้เจ้าต้องขายหน่อยลายก็เฮาสิเอา
ไปใช้ เออเออขันไปนะ ขันได้ไปมันหันที่ได้ไปอยู่บ่
แต่ก็มาแกงกัน บ่แซ่บเมื่อแล้วเฮาก็แกงให้
อันมีสาวได้ค่ะ
สร้างอีหยังเลยนะ
เพิ่นเด้มื้อนั้นน่ะของเจ้าแบบโอ่งเลยเนาะ
สร้างอีหยัง
เออสาว
มีบ่หมากนะ
ฮะ
หมากอันเคนน่ะ
เฮ้ยเดือนสามเลยที่นี่
มีหยังเจ้าก็เอาเด้อของของแคนยอดแยดมันน่ะเอาโลดเออม่วนมาโลด
มัน ไปไล่หรอก มันหามันบ่ได้ไปแล้วขวดมันก็หาขวดมัน
แต่ก็แซ่บแท้อันนี้บ่
มันอ่อนได้
แต่ก็ยังเล่าอยู่เมื่อน่ะนั่นอันป้าอ้ายแน่แต่ก็ผัวเราแน่เมื่อน่ะถ่ายกินน่ะ
มันอ่อนได้อ่อน
เออแล้วเฮาเมื่อเฮาก็แกงให้เพิ่นกินสู่เพิ่นกินโลดแต่ก็ ช่างให้กูอีกโทรไปโลดของอีพุทธนั่น เฮ้ยป้ามา โทรไปโลดแล้ว เฮาว่าเฮาบอกพ่อหมอคิวแล้วว่า
ได้ตะก้อนแล้ว
ไปไปจะก่อนแล้วแล้วก็เฮ็ดแล้วก็
หาก็ได้แปดแล้วไปส่งเพิ่นก่อน
ได้ไปส่งไปลูกไป
โอ้ย
สองสี่หกแปด
รับลูกไปลูก ใช่เจ้าจากบ่สาวพันธุ์น่ะลูก
ฮะ
สาวพันจากบ่
แม่อีหยัง
เนี่ยเราดึงไก่เนี่ยลูก
แม่เอเดียในลูก
แม่อีหยังก็อีเบียอีเบียนะ
อืม
นี่นะใช่ใช่แล้วน่ะผู้ผู้ผู้
ไปน้องนิวสิไปส่งขนมครกเพิ่นก่อนเด้อเพิ่นสั่งอยู่ ไปบัดนี้ เพิ่นอยู่ผูกไปลงเอ้ยมื้อนี้มื้อบุญ แล้วขนมครกสั่งมาแล้วเด้อ
เอ้า ถ่ายกล้องเขาอีกอันนี้เจ๊บ่
อืม
โอ
<laughs>
้ เออไปชื่อเป็นใจชื่อซอยอยู่นะอันนี้ถ่ายกล้องพ่ออันนี้
โดยซื้อซอยแน่
แล้วอย่างวะ อ่า
ขอบใจเด้อ ไปแบบนี้ได้แล้วปลาลุงเอ้ยสิบพันกีบหาก็ได้ขายปลาลุง
รวมแล้วนะบัตรขึ้นของเราขึ้นที่ได้บอกกันต่ำนะ
ได้แล้วแล้วได้สิบพันแล้วเด้อ
อ่านน้องบิวตี้
นี่สวิวตี้สบายดีแน่
สบายดีก็ลูกสบายดีป้าลุงเนี่ย
สบายดีป้าลุงแน่ ป้าลุง
ไม่ได้มาบ่ได้ยินว่าได้มา
ป้าลุง
เออมาแต่งงานบ่ตู้
เอาได้แล้ว
งามแท้อ่ะแม่อ่ะแม่
เอาคนไปหานะ
แม่แม่นี่
อ่าขอบใจขอบใจ
เลย
บิวตี้จะเห็นยังลูกคือมุมแท้ลูกไปฆ่าเลย
ขอบใจเพิ่นอยู่ว่าลูกล่ะ
ขอบใจแล้ว
โอ้ยเห็นหนังน้ำกัน
เอานั่งน้ำกัน
ร่างจะปวดหอดเอวพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้อันหนึง
ว้ายก็จะได้เงินแต่ละกี่แต่ละบาท
มาไฟแห้งหวัดไหมไฟแน่สั่ง เนาะ
พอดี
ไฟอ่าพอดีมันแห้งเลยบัดใหม่ บ่งาม
มัน มันแบบมันบ่คือเตาแก๊ส
กำลังเฮ็ดเบิดนี่แหละกะ
แม่ค้าก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ว่าจนกินข้าวเที่ยงเลย
ได้อยู่
จักซำไร
อ้าวอดเอาอดเอา
ขนมครกเฮ็ดเนาะ
อืมมันสิเบิดแหละ
แล้วก็เอาลงใหม่ๆเลยบ่เนี่ย
โอ้ยใหม่ๆ
แล้วก็ตัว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 เตโดนกาหากับพริก
ทอดน้ำจนบ่ทันขายดีทอดน้ำจนบ่ทัน
ยังปานุชอีกเด้ออย่าลืมเด้อเฮ้ยสิบพัน
แม่น
มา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 
เอามันยังหน่อย
แม่ค้าก็มาจองเงินไปเลย
นุ่ม ลูกก็อยากกินนุ่มแล้ว
นี่น้ำมันตุกจนสิเบิด
โอ้ย
นี่แหละ
สิแล้ว ข่าวอยู่ไหนลูกเข้าไปหาย่าไปให้ย่าเอาให้ลูกเด้อ
อยู่ใน
ขาวนอน
ให้ให้ให้แม่ตุ้ยเด้อให้แม่ตุ้ยเอาให้ลูกเด้อ
วินเนอร์เป็นห้องขาวน้องลูกมันพวกน่ะห้องเละ
เด้อ
มาเลย
ยัง
บ่ได้มา
ยังอยู่
ให้มันไปเอาไปเอา
บ่นะเราก็ยากกว่าเราเนาะ
เฮ้ยบ่เห็นแล้วรับไปใส่บ่
ไปนะไปปั่นมัน
ไปเลย
คนมาแต่เช้าคนมากดรถ
ไปแล้วบ่
อ่าไม่เฮาเราว่ารับไปกลางบ้านเลย
เพิ่นว่าว่าถ้าอ้วนมาก่อนเด้อตัวจังออกไปเพิ่นว่าได้
กำลังพริกเนาะ
ออกไปปั่นมันชูเช้าเอามาเฮ็ดลูก
ว่า
เย็นได้ไปจักเท่า
อันนี้เอาลงอีกแล้วบ่นี่
ชูเช้าเอามาเช้านี่
เอาลงอีกเด้อเติมอีกก่อน
แล้วไปแต่บ้านนี่ไปแต่เช้าบ้านนี่ค่ะก็มาเช้า
โดยเติมอีก
เติมอีก
มาคืนนี่
เบิดแล้วก็เติม
อัดไปก่อน
เป้าเป้าเฮ้ยจังเลยปากแดงไปลอยอยู่ปากแตกบ่ อยู่ไอ้ปากแดงไปลอยอยู่
กระเทย
ไปสิเบิดได้น้องวิวเอ้ยนี่
แม่น่ะเฮ็ดงานยังหาม
ขายดีจนสิเบิดแล้ว
เดียวกันอยู่
เออ อยู่นำกันบ่ก็เอ้ยเลยนะ
บ่ เราดีเพิ่น
คนละหม่องคนละบ่อนเออ ผู้สาวเพิ่นน่ะบ่มาเลยเนาะเฮ้ย สองคนน่ะ
บ่ ขับได้โทรมาบ่
เครื่องเฮ็ดก็มีแป้งเนาะแล้วก็มีผักบัวแล้วก็มี
ฮอดปีใหม่แล้วก็โอนบัญชีให้ผู้นั้นผู้นี้อ่ะ
ตอนเราสิใส่ก็
ไปบ่เฮ้ย
ทำ
น้ำมันแล้วก็ตอนเราเฮ็ดแล้วก็
โอนมาให้แม่พี่แล้วใครสิใครจะโอนเงินให้
น้ำตาลทรายบางเทื่อคนเบาหวานก็ใส่น้ำตาลเนาะ
อืมใครอยู่เนาะจ้ะ
นั่ง
แม่กลัว
ใครก็
ฟังนั่ง
เนาะ
ว่าบ่มีเงินใครก็ว่าบ่มีเงิน
มาหายแต่คือเมื่อยหน้าแล้วกินบุญสิหรอ
ไอ้ความบ่มีเงินนะ พูดว่าโอ้ยหมอพูดแล้วหักลงวานชื่อนี่วะ
โอนให้เรายังติ
ฮะฮะ
โอ้สบายดีเด้อวันนี้น้องวีก็มาแต่โรงเรียนแล้วกะมาเบิ่งแม่เฮ็ดขนมครกขายเนาะ
ฉันหน่อยเอาไปส่งนะลูกเด้อฉันหน่อยเอาไปส่งเพื่อนป้าโตโต้ลูกเด้อ
เด้อ เด้อ
จ้าลูก
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้เนาะนี่
แม่งนะ
อย่าไปกับน้องนิวเด้อ
เด้อ เพิ่นกะมื้อนี้เพิ่นกะเฮ็ดบุญเนาะนะบุญใหญ่ใหญ่
เออ
ข้าวก้อนให้เพิ่นแล้วก่อนหน่วย
อืม กินหอมทวนๆคือเก่าเนาะ
ถ้าได้กินข้าวติฮะ
เอ้ย
อยากกิน
เอออย่ากินก็กินกินกินแล้วเอา
จะกินบ้างนี่กะ
มันยังเย็นให้มันเย็นก็ลูก
บายดี
ให้มัน
บาย
มันเย็นกัน
เย็นก่อนมันร้อนน่ะสบายดีก่อนแหละ
ดีบายดี บายดีก่อนบายดีหันหันพี่หันมาพี่น้องบิวตี้หันมาพี่บายดีบายดีป้าลุง
พี่สบายดีป้าลุง มันทันได้สุกโอ้ยไปบอกแล้วแน่มันตุ้ยนะ
บายดี โอ้ยเฮ้ยอย่าบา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 ย
มันยากให้ตุ้ยสิดอกนั่งชื่อก็อยากได้สิดอก
เอ้ยอย่าพาอย่าพากินอย่าพากินล่ะเอ้ย
ใส่ถุงยางมันใส่ถุงยางมันเออหากูไปถามมึงแสงตาลบ่
ล่ะเอ้ยอย่าพากิน โอ้ย
กินเมื่อใดเห็นอยู่ว่า
เป็นตาแช่แท้
ใช่บ่น้ำตาลนะ
ไอ้ดิ
เอาให้
มึงใส่บ่
ให้น้องรถให้น้องรถ
มึงไปหันเธอบุเตี้ยมึงไปโรงเรียนบ่นาง
เด้อปลาดุกเด้อมานี่กะเบิดแล้วขนมครกกะเบิด
เออจะหน่อยฮะ ตากระถาอยู่นี่นะ
ลูกค้ากะถ่าเบิดหม้อที่หนึ่งเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปปรุงหม้อที่สองอีกมื้อนี้
หมอซองบาท
มื้อนี้กับแม่น้องนิวก็ลุยเต็มที่เลยมื้อนี้
เต็มที่ข้าวเช้ายังไม่ได้กินจักซ้ำใด
<laughs> ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วเที่ยงแล้ว
จักจักลุยบ่ลุย จักลุยบ่ลุยสิ
จักลุยบ่ลุยมื้อนี้เนาะ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินว่าโอ้
ป้าเปิดเปิดร้านวันแรกมากับมันมานังเฮงอยู่เนาะ อ๋อ ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ได้มื้อนี้น่ะแม่น้องวีกับแม่น้องนิวนี่
เต็มที่วะ บ่แห้งแน่เนาะ
บ่เฮง
ขายขนมบ่พออันจุบยาดีก็พอใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> ลูกค้าก็มาท่าอยู่น่ะ
ข้างในก็ซื้อว่าสิบ่ใส่น้ำมันเนาะค่ะนี่ก็ยังอันนั้นเลย
ติดเนาะมันเป็นหยังคือติดเนาะ
คันบ่มีน้ำมันแล้วมันอยากอันนั้นรถ
หือ
มันอยากอันเหี่ยวเขาอะไรก็สิได้นะ
มันเป็นแบบเหนียวๆเนาะ
อ่ะ
บ่ต้องบ่ต้องใส่หรอกน้ำมันนะเพราะว่ามันเบิดอ่ะ เอาเอาให้สุกก็ได้ นั่นแหละ เด้ เบิดน้ำมันน่ะมันอยากกรอบมานี่แล้ว เบิด
หมอค่อยอะไรมาได้ทางเดียวน้ำมันกัน
หม้อค่อย หมูนะ เห็นสาวอยู่บ่นี่
บ่เห็นบ่นี่ติ
โอ้ไม่เห็นมาสลานกะ <laughs> ที่แล
แจ้งตัวดูดี
โอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะขายจาซีสี่ก้อนห้าพันล้าน
คือก่อนหลาว่ายังบ่มีเงิน
โอ้ย อุดหนุนแน่ มีสามพันเก้า
ไม่ได้
ไปต่อทึนก่อนเราให้เราไปต่อทึนซะค่ะ
ต่อทุนไปสาวต่อทุนซะสาวไว้
ใช่ไหม ฮะ
ทำนี่เนาะเฮ้ยเนาะ โอเคเด้อแม่น้องวิกะจีลาพี่ลาน้องไปเด้อคลิปนี้กะลาแล้ว
มาแล้วบ่
เดี๋ยวพอๆกันได้คลิปต่อไปเด้
มันสิเบิดเดี๋ยวติ ไปปรุงใหม่ก่อนเนาะ
อ เดี๋ยวไปปรุงใหม่ก่อนเดี๋ยวไปจ้าสบายดีเด้อแม่น้องดิว
สบายดีเด้ อ เอ้ย
จ้าสบายดี